ค่ะ intro หม้อดำนี้มาเราต้องรู้กันเลยว่าเรากำลังพูดถึงใคร
กูรู้ว่ามันเป็นคอนเซปต์แต่มึงรู้จักเซฟบ้างสิวะอีเหี้ย กูรู้ว่ามึงทำเพื่อเงินแต่มึงหน้าหนาเกินกูรับไม่ได้อีเหี้ยสังคมมันต้องการแบบอย่างมึงรู้จักคิดบ้างอย่าทำแต่เรื่องเหี้ยเหี้ยมึงดังมึงหวังแค่กอบโกยแค่อยากเป็นคนรวยคิดน้อยไปไหมอีเหี้ย
มีใครบางคนพูดไปกระแอมกระไอไปเหมือนมีตีนโป้งตีนใคร ขวางคออยู่ ไปดูกันค่ะ
<coughs> อะไรนะใครที่โดนด่าไปลงบันทึกแจ้งความไว้แล้วเอาใบไปแจ้ง ส่งมาอ๋อ <coughs> ก็ไม่รู้อันนี้ผมไม่ทราบว่า ผมก็ยังไม่ทราบว่าพี่เสือจะดำเนินการอะไรต่อไปอีกนะอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกัน เราจะเริ่มดำเนินการ เหรอ กำลังจะเหรอพี่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> รอติดตามข่าวนะครับ ก็รอติดตามข่าว ใครที่ มีอะไรนะใบลงบันทึกประจำวันแจ้งความเนี่ย แจ้งความก็ส่งไปหาพี่เสือก็ได้ หรือทักไปหาจระเข้ก็ได้จระเข้เขาจะรวดเร็วเรื่องเอกสารอยู่ เพราะว่าเขาโคกันอยู่ ไม่ต้องส่งมาที่ผมนะ ผมไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์ไม่ค่อยเล่นไลน์ <coughs> เรื่อง เอกสารเรื่องเขาเรียกอะไรเรื่องเอกสารเรื่อง อะไรที่มันเนื้อเน็ตเด็ดนี่นะ ก็ทักไปหาส่วนมากใบชาละวันเขาจะเป๊ะเรื่องพวกนี้อยู่
สังเกตไหมคะไอ้ไหลตอนนี้ไลฟ์เช้าๆเนี่ยเหมือนกับมีอะไรทุกอย่างมันไม่รู้โป้งตีนใครไปขวางคออยู่ อยากจะแนะนำนะคะพวกแม่แก่ๆทั้งหลายที่แม่ยกที่ชื่นชมอะไรเงี้ยนะก็ต้องรู้จักตำรับโบราณเนาะ ลองไปหายากวาดคอนะคะแต่ใช้มืออาจจะลำบากนะคะเอาตีนอีก้อยไปหายากวาดคออะไรทั้งหลายเอาตีนเนี่ยก็กวานคอให้ไหลด้วยเพราะรู้สึกน่ารำคาญมากนะคะคือ คือคากแล้วก็ขากเสลดเสียงดังจะเดินออกไปขากเสลดก็น่าจะปิดเสียงก่อน หรือไอ้ก็คือไอ้คือคากเนี่ยขอโทษบ้างก็ดีนะ ดูเหมือนกับมารยาทซามากเลยอะ แล้วสังเกตนะคะนี่เป็นต้นถมบทที่มีคนไปคอมเมนต์ทำนองว่าถ้ามีใครที่โดนดิฉันด่าเนี่ยให้ไปลงบันทึกประจำวันไปแจ้งความแล้วก็เอาอันเนี้ยไปเรียกว่าคือต้องเอาหมายจับต้องจับอียานเล่นงานอียานกันให้ได้ไอ้หลายเลยรีบบอกว่าคือถ้าพูดเรื่องเอกสารเนี่ยอย่ามาทักผมเลยนะครับใครมีก็ส่งไปให้ใหม่ชาละวันแล้วกันผมไม่คือเหมือนไม่อยากยุ่งกลัวแล้วก็พูดทำนองเหมือนกับว่าไอ้ที่มาเปิดเนี่ยมันละเมิดอำนาจศาลหรือเปล่าละเมิดแน่นอนค่ะละเมิดแน่นอนแต่มี มากกว่านี้ในวรรคแรกนี่เขาบอกว่า ไมค์ชาละวันเนี่ย เรื่องเอกสารเขาแม่นมากกว่า ตอนนี้ไอ้ไหลดูเหมือนจะมีความไม่ค่อยไว้วางใจในเรื่อง ข่าวเรื่องข้อมูลคดีนั้นคดีนี้สักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวฟังต่อไปจะเข้าใจเลยว่า เขาไม่มั่นใจแล้วล่ะเกี่ยวกับไอ้เรื่องคดีชัยนาทว่าสิ่งที่ได้รับรู้มาจากที่ใหม่ชาละวันเปิดจากที่นายเสือสาธุภาพ เอามาเล่าให้ฟังมันมีความจริงแค่ไหนทำไมคดีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะหมายนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวจะหมายนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะหมายนู่นแต่ไอคนที่ ถูกกล่าวหา กลับไม่รู้เรื่องอะไรเลยเอาหมายไหนเหรอมามีเหรอ ยังไงเหรอ เหมือนมีหมายจับที่บ้านดิฉันก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยทุกคนเห็นหมายกันหมด นะคะออรีพัทยายังได้เห็นเลยคิดดูสิ
ถ้าเกิดว่า ใหม่ชลวันไม่ทักไปก็ทักไปหาเขาแล้วกัน เพราะว่า ไม่รู้ว่าคือตอนเนี้ย ก็ต้องบอกตรงๆนะว่า พอหมายจับออกแล้วเดี๋ยวอันนี้พูดถึงชัยนาทดาวพลูโตนะ ก็ เราก็ ไม่รู้ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวจริงหรือเปล่าที่ใหม่ชลวันโพสต์ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวจริงหรือไม่จริงนะผมก็เลยเงียบๆไป ใช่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 พี่รถ คือ เราจะไม่ยุ่งเราจะไม่ยุ่งตรงนี้เรื่องเอกสารนะเรื่องเอกสารเราจะไม่ยุ่งตรงนี้ เพราะว่า มันต้องรอฟังข่าวจากพี่เสือ ต้องรอฟังข่าวจากพี่เสือแล้วก็ต้องรอฟังข่าวจากใหม่ชลวันนะอันนี้ผมไม่ยุ่งนะ อันนี้บอกตรง
เห็นไหมคะตอนนี้เริ่มพูดแล้วว่าคือไม่รู้ว่าไม่แน่ใจในสิ่งที่นาย ช่องใหม่ชาละวันเนี่ยเอามา เปิดเผยไอเอกสารหมายจับดิฉันเนี่ยตกลงแล้วมันใช่ไม่ใช่อะไรยังไงเริ่มไม่แน่ใจเพราะอะไรเอ่ย เพราะอะไรเริ่มไม่แน่ใจแล้วก็พยายามจะปัดความรับผิดชอบว่าเรื่องเอกสารเนี่ยไม่ไปให้ไปรอฟังจากเสือจากช่องใหม่ดีกว่าเขาไม่ยุ่งทั้งที่แต่ก่อนหน้านี้เรื่องนี้หมายจับจะมาแล้วครับหมายจับจะออกแล้วครับเดี๋ยว2 อาทิตย์ต้องไปถึงแล้วตอนที่รู้ว่าใหม่ชาละวันมาพูดว่ามีหมายจับไอ้หลายนี้เป็นฟืนเป็นไฟเลยนะเรื่องนี้ฉันติดตามมาตลอดนะเนี่ยคนอื่นจะมารู้ดีได้ไงเจ้าตัวอยู่ในช่องยังไม่รู้เรื่องเลยอันนี้เป็นเรื่องตลกมากนะคะ นายเสือยังไม่รู้เรื่องว่าตำรวจขอ ออกหมายจับ หมายจับออกมาแล้วแต่ใหม่ชาละวัน ไปรู้ก่อน ใหม่ชาละวันไม่มีทางที่จะเข้าระบบเองได้แต่ต้องมีตำรวจ ทำให้ ตำรวจคนไหนไปให้ข่าวกับใหม่ชาละวันก่อน อาจจะมีคนที่หลังบ้านกับใหม่ชาละวัน มีตำแหน่งหน้าที่อะไรที่สามารถจะใช้ ตำแหน่งของตัวเองเข้าไปดูเข้าไปในระบบของตำรวจตรงนี้ได้ แต่ทำไมเจ้าของเรื่อง ออกมาบอกก็คือถามแล้ว ทางนี้บอกว่ายังไม่มีหมายจับ ตรงนี้แหละค่ะ และโดยเฉพาะการไม่แน่ใจของไอ้ไหลคือไม่รู้ว่าจริงไม่จริงตรงนี้ดิฉันกูเองกูจะโดนจับเองกูก็เริ่มงงนะเว้ยเฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นนะคะเพราะคุณออกกันมาโอ้โหทุกคนแพรวพราวทุกคนพริ้วมากเลยอุ้ยบางคนจะเอาหมายจับไปให้พ่ออียานดูเดี๋ยวจะเอาไปถึงบ้านจะอย่างงู้นอย่างนี้ขันอาสาไอ้ขาหมูนี่โอ้โหไปเอารูปเก่าหน้าโรงพักตะโกมาเดี๋ยวจะเอาไปให้เห็นถึงบ้านนั่นโน่นนี่ตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้วเว้ยของจริงหรือของเทียมหรือของอะไรยังไงกันแน่ กูเริ่มหวั่นไหวตัวกูนี่หวั่นไหวมากเลย
เพราะว่า <coughs> คือ ผมก็ตกใจอยู่นะ คือ ตอนที่ผมไลฟ์สดวันนั้นเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าหมายจับออกวันที่เท่าไหร่ ผมไม่รู้ว่าหมายจับออกวันที่เท่าไหร่ ไม่ทราบ แล้ววันนั้น ใหม่ชาละวันเนี่ยใหม่ชาละวันเขามาโพสต์ในช่องผม ว่าหมายจับออกแล้ววันที่9 เมษายน วันที่9 เมษายน หมายจับออกแล้ววันที่9 เมษายน ผมก็ อึ้งๆอยู่ ก็รู้ได้ไงว่าหมายออกวันที่9 เมษายน ทีนี้เจ้าตัวเขาก็ยังไม่รู้ ผมก็เลย งงๆอยู่ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่า หมายจับออกปุ๊บ แล้วผู้ดำเนินการ อยู่ในนิทานเรื่องนี้นะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนาดาวภูโตไม่รู้เรื่องยังไม่รับรู้ว่าหมายจับมันออกวันที่9แล้วปัญหาว่าหมายชาละวันรู้ได้ยังไงอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าเอามาโพสต์ขนาดนั้นเนี่ยแล้วเรื่อง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ ก็ต้องยอมรับนะมันออกวันที่9จริงๆนะ9 เมษายนจริงๆผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นการละเมิดศาลหรือเปล่านะ เราก็เลยไม่กล้าไง มันจะเป็นการละเมิดศาลหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องดูดีๆนะไม่ใช่ว่าให้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหานะ นั่นแหละเราก็ต้อง save ตัวเราไง อันนั้นมันอยู่ในระบบ เขารู้ก่อนเพื่อนเอาไงอ่ะ ขนาดเจ้าตัวเขาน่ะขนาดเจ้าตัวเขายังไม่รู้เลยนะ หมายออกวันที่9 เมษายนจริงๆและที่สำคัญก็คืออะไรรู้ไหม ที่สำคัญก็คือว่าใหม่ชาละวันเอาแชทที่พี่เสือกับใหม่ชาละวันคุยกันมาโพสต์อีกนะโอ้อลังการอยู่นะ นั่นแหละ ผมก็ไม่รู้ว่า คือ ยังไงอ่ะเขามาโพสต์วันที่9โพสต์วันที่9เขาทักมันเขาบอกว่าวันที่9หมายจับออกแล้ว
ไอ้ไหลนี่น่าจะเป็นสันดานมันนะคะ เวลาจะพูดเรื่องอะไรมันจะต้องมีอะไรที่มันมั่วๆอยู่ คนที่เข้ามาคอมเมนต์และทำให้มันรู้ว่าหมายจับออกแล้ว ไม่ใช่ใหม่ชาละวัน แต่เป็นนางหนูนาเยอรมันเชฟเฟิร์ดค่ะ เข้ามาบอกว่าใหม่ชาละวันโพสต์ในชุมชนว่าหมายจับออกแล้วออกวันที่9แล้วมันถึงได้ด่าหนูนาว่าปัญญาอ่อนว่าอย่างนู้นว่าอย่างนี้ไป แล้วมันก็บอกว่าเนี่ยเจ้าตัวเจ้าของเรื่องเขาอยู่ตรงนี้เขาไปยืนยัน ยังหมายจับยังไม่ออกยังไม่รู้เรื่องยังไม่อะไรยังไงกัน แล้วใหม่ชาละวันจะมารู้ได้ยังไงผมติดตามเรื่องนี้มาตลอดจำได้ไหมคะคลิปนั้นที่ด่าอีหนูนาเนี่ยผมติดตามเรื่องนี้มาตลอดทำไมแล้วอยู่ไม่อยู่ไปเอามาจากไหนเจ้าตัวอยู่ตรงนี้ไม่พูด แล้วตอนนั้นพอ ใหม่ชาละวันก็เลยมาโพสต์ขยายความมากขึ้นนะคะ แล้วก็ พอแต่คนที่เอาใบหมายจับออกมาโพสต์คนแรกแต่เบลอๆไว้เห็นแต่ตัวเลขก็คือพวกซุ้มแป้นพิมพ์ของพวกจันสี ใหม่ชาละวันก็เลยต้องเอาตัวเต็มมาเกทับ แล้วก็มานั่งอธิบายช็อตๆๆๆๆว่าทำไมที่ตัวเองเคยบอกหมายเลขนี้มันไม่ตรงกันอันนั้นเป็นหมายเลขการขอหมายจับอันนี้เป็นหมายเลขหมายจับจริงๆการขอมีแต่ตอนที่คุณโพสต์คุณบอกว่าเป็นหมายจอนะคะไม่ใช่เป็นการขอหมายจอไม่ใช่เอกสารหมายจอที่คุณพูดถึงคุณพูดว่าหมายจับหมายเลขนี้ เพราะฉะนั้นข้อมูลมันแปลกๆเยอะ ไอ้ไหลเลยออกมาพูดทำนองว่า มันแปลกเหมือนกันเสือก็ไม่รู้เรื่องตำรวจก็ไม่รู้เรื่อง แต่ทำไมมิจฉาชีพอย่างไอ้ใหม่รู้เรื่อง ข้อมูลนี้เชื่อถือได้หรือเปล่า ไอ้ไหลถึงไม่ค่อยกล้าอะไรเท่าไหร่นะไม่แน่ใจที่สำคัญก็คือ กลัวว่าจะละเมิดอำนาจศาลไม่ต้องกลัวค่ะละเมิดแน่ ถ้าใครเอามาโพสต์อะไรแบบนี้ละเมิดแน่ค่ะระวังไว้หน่อยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะไปดูว่าถึง ไม่ได้โพสต์ แต่ถ้ามาพูดว่าดิฉันมีหมายจับเนี่ยถือว่าละเมิดดิฉันหรือเปล่า ละเมิด นี่น่าสนใจค่ะเผื่อยังไงอาจจะตัดสินใจเอาละวะ ไปจัดการทำเอกสารอะไรให้มันเรียบร้อยจะได้มอบอำนาจกันได้ง่ายๆน่าสนใจนะคะน่าสนใจค่ะ
แล้วทีนี้ก็มันมีแชทไง มันมีแชทกันคุยกันเยอะมากเลยนะกับพี่เสือเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่า มันจะอะไรยังไงนะเราก็เลยนิ่งๆไง ไม่รู้ว่าโคกันหรือเปล่ากับใหม่มันก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าพี่เสือกับใหม่ชาละวันก็คุยกันจริงๆ ผมกลัวว่าเฮ้ยมันจะละเมิดศาลหรือเปล่า อันนี้ในส่วนนี้ แล้วก็มีในส่วนที่ข้อความที่มีการเขียนอีก ข้อความที่มีการเขียนเป็นลายมือของ อันนี้ผมไม่ทราบว่าลายมือใครนะ แล้วมีการไปยอมรับอีกนะว่าเป็นลายมือของใครอ่ะ แล้วที่สำคัญก็คือว่า หมายจับนั้น ใหม่ชาละวันเอามาโพสต์ ได้ขออนุญาตหรือเปล่า แล้วมันมีการเชื่อมต่อกับ เรื่องแชทไง <laughs> เราก็เลยอะไรวะ เจ้าหน้าที่เขาให้ โพสต์หรือยังล่ะ อันนี้ก็ต้องชี้แจงนะอันนี้ก็ต้องชี้แจงว่า ก็ต้องชี้แจงในมุมนี้นะ ใช่ใช่ผมก็เลยอันนั้น ไม่ใช่ไงคือพี่เสือจะไม่รู้ไม่ได้นะเพราะอะไรรู้ไหมพี่เสือคุยกับใหม่ชาละวัน แชทก็มีเขาก็ไปโพสต์อยู่ แล้วพี่เสือขึ้นชี้แจงพูดนิดหน่อยแล้วก็พี่เสือก็ลบไลฟ์ จะให้คนอื่นเขาคิดยังไงล่ะ อาจจะทำคลิป ไว้สัก 2-3 นาทีบ้าง สัก 2-3 นาทีเอาไว้ให้ FC เขาดูก็ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับใหม่ชาละวัน สักหน่อยนึงไม่มีอะไรคือไลฟ์สดปุ๊บแล้วก็ลงไลฟ์แล้วก็ลบทิ้งไปเลย มันเป็นอย่างนั้น
แต่ที่แน่ๆนะคะ วรรคก่อนหน้านี้กับวรรคนี้เนี่ย ไอ้ไหลพูดให้ความมั่นใจในข้อมูลของใหม่ชาละวันสั่นคลอนนะคะ ว่าเอ๊ะมันใช่หรือเปล่า แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือพูดตำหนินายเสือด้วยว่าไปมีแชทคุยกับใหม่ชาละวันไปคุยอะไรไว้ แถมนายเสือนี่ก็มาปากซิดปากสั่นอธิบายเพราะอย่างนี้ นายเสือเนี่ย เอาภาพหนึ่งไปให้ใหม่ชาละวันแล้วไม่ได้บอกอะไร ทำให้ใหม่ชาละวันเข้าใจว่าเป็น เอกสาร ที่ นายเสือได้เห็นจากตำรวจที่นางลือเอาให้ดูแต่ไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพก็เลยจดข้อความมา แล้วก็นำไปให้ ไอ้ใหม่ เอาไปอวดว่าที่อียันโดนออกหมายจับเนี่ยเพราะแบบนี้แต่เอาเข้าจริงๆมันไม่ใช่นางลือค่ะมันเป็นของขอนแก่นโทรไปถามที่ขอนแก่นแต่เวลาเสือเอาไปให้ไอ้ใหม่เสือเขียนว่านางลือ ใครโกหกคะตรงเนี้ยเห็นไหมคะ นิสัยของเสือเริ่มเห็นอีกแล้วไปขึ้น StreamYard พูดอย่างหนึ่งพอดิฉันเอาความจริงออกมาปั้มเป็นอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ใหม่ก็เอาความจริงออกมาว่าปั้มตอนมึงบอกกูมึงบอกอย่างนี้ กูไม่ได้พลาดแต่มึงน่ะหลอกกู ไอ้ไหลถึงบอกว่าไปมีแชทอะไรระเบิดเถิดเทิงแล้วที่สำคัญคือมาแก้ตัวแล้วก็ลบไลฟ์ โดยอ้างว่าติดลิขสิทธิ์ เขามีช่องตอนนี้ V5 เนี่ยนะคะ05ของเขาเนี่ย ช่อง1 2 3อะไรพวกเนี้ยลบไปหมดแล้วอ้างว่าติดลิขสิทธิ์ทุกเพลงที่เขาเปิดช่องอื่นๆที่เปิดเพลงนี้เขาก็ติดลิขสิทธิ์กันทั้งนั้นแหละค่ะแต่เขาไม่สร้างรายได้ก็จะไม่มีปัญหาอะไร ทุกไลฟ์ของเขาติดลิขสิทธิ์หมดทำไมไม่ลบออก ลบออกเฉพาะตัวที่อธิบาย กลัวอะไรเหรอคะ นี่เสือหรือว่าหมาหางจุกตูด เดี๋ยวจะมีมาอีกค่ะ โดยเฉพาะไอ้ไหลที่ออกมาตั้งคำถามให้ FC สงสัยว่า ข้อมูลไอ้ใหม่นี่แม่นจริงหรือเปล่าและไอ้ใหม่ทำผิดกฎหมายหรือเปล่าละเมิดอำนาจศาลไหม เหมือนกับเป็นการท้าทายเหมือนกับนางก้อยเริ่มไม่มั่นใจ ข้อมูลที่ใหม่ชาละวันไปหามาโดยเฉพาะเรื่องกรณีชัยนาทแล้วตอนนี้ทุกคนก็เริ่มเห็นแล้วว่านายเสือเนี่ยไปถัดเอาไปให้จันสีก็เอาไป เอาไปให้ไอ้ใหม่ก็เอาไป ให้ทุกคนหมดยกเว้นไม่ให้ไอ้ไหล ไอ้ ยะตรงนี้นี่แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวดิฉันทำคลิปต่อไปดิฉันจะเอามาให้ดู ว่าในระหว่างเสือกับใหม่ชาละวันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นไอ้เข้กับเสือ จะกัดกันซะแล้ว